อัปเดตดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ในช่วง Horo Update ครับ วันนี้ผมจะใช้ Tarot of the Divine และนี่คือโหราศาสตร์ตะวันตกรบกวนตรวจสอบวันเดือนปีเกิดก่อนดูทุกครั้งครับ Nine of Swords เดือนนี้ชาวราศีธาตุน้ำอาจจะมีความเครียดความกังวล แต่เรื่องราวนั้นอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณกังวลไปก่อนก็ได้ ดังนั้นคุณต้องวางระบบความคิดของคุณให้ดี เพราะมีโอกาสที่คุณนั้นจะคิดไปก่อนล่วงหน้ามากกว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ คุณยังสามารถทำตามความหวังความฝันและเป้าหมายของคุณได้ จะต้องใจเย็นและค่อยเป็นค่อยไป คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณต้องการสำหรับชาวราศีพิจิกคุณจะต้องใจเย็น คุณไม่สามารถรีบร้อนให้การลงทุนของคุณออกผลงอกเงยขึ้นมาในเวลาอันสั้นได้ หรือถ้าหากคุณเหนื่อยคุณสามารถพักได้แต่ว่าอย่าหยุดทำสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ คุณจะต้องบริหารความสัมพันธ์ของคุณให้ดี คุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับคนรักของคุณ แต่คุณก็ยังต้องใช้เวลาเพื่อพัฒนางานหรือเพื่อพัฒนาตนเอง ดังนั้นเวลาที่จะอยู่กับคนรักของคุณ หรือเพื่อนฝูงของคุณนั้นอาจจะน้อยลงครับและพบกันใหม่ในเดือนพฤศจิกายนกับช่วงโฮโรอัปเดตครับ